สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงทฤษฎีความเป็นไปได้ของ Wonder Woman ภาค 3 นะครับผมว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นเนื้อเรื่องส่วนไหนแล้ว ทาง DC เองนะครับผมจะนำตัวละครอื่นเข้ามาเป็น cameo หรือว่ามาเป็นตัวของแบบบทเสริมอะไรแบบนี้ในหนัง Wonder Woman ไหมนะครับผมอ่ะเพิ่งอ่าน Wonder Woman เพิ่มมานะครับแล้วได้ไปเจอเรื่องราวหนึ่งซึ่งจริงเคยอ่านไปแล้วรอบหนึ่งแหละแล้วพอมาอ่านอีกรอบเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับการเอามาทำเป็นหนังมากๆ แล้วมันจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวของ Justice League ได้นะครับ นั่นก็คือการโยง Darkseid เข้ามายังไงนะครับผมเพราะว่าใน comic Wonder Woman เองนะครับจะมีช่วงที่ Darkseid เนี่ยได้เกิดใหม่นะครับผมหลังจากจบสงคราม Darkseid War ครับแล้ว Darkseid เนี่ยเป็น New God ถูกไหมส่วน Wonder Woman เนี่ยเป็นลูกหลานของเทพกรีก ซึ่งเทพกรีกนะครับผมคือเหล่า Old God นะครับและในจักรวาล DC เนี่ยนะครับผมมันก็มีสงครามระหว่าง New God กับ Old God ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยใน Justice League ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Snyder Cut หรือในเวอร์ชันปกติของ Joss Whedon เองก็ตามเนี่ยนะครับเราได้เห็นแล้วถูกไหมว่าตัวร้าย Big Boss สุดๆเนี่ยมันคือตัวของ Darkseid ยังไงนะครับและไอ้พวกรองๆลงมาเนี่ยก็จะถูกส่งมาสู้อย่าง Steppenwolf อะไรก็ว่ากันไปครับผมโดย Darkseid เนี่ยดูแบบสักพอๆกับแบบอารมณ์ Thanos ของ Marvel อะครับคือโหดมากๆ ไม่มีฮีโร่เดี่ยวๆ ตัวไหนสู้ได้อย่างแน่นอน ถ้าไม่ใช่ซูเปอร์แมนนะครับ เพราะว่าซูเปอร์แมนแม่งโม้สุดๆ แต่โอเคเอาเหอะ เอาเป็นว่า Darkseid เนี่ยมันดูโหดสุดๆเลยนะครับผมแล้ว Darkseid เนี่ยนะครับทำไมถึงต้องมาฮีโร่กันตอนนี้เรายังหาแรงจูงใจไม่เจอถูกป่ะจะหา Mother Box อย่างเดียวเนี่ยถ้ามันมีอะไรมากกว่านี้เนี่ยมันจะดูยิ่งสนุกเลยหรือเปล่านะครับผมโดย core หลักๆของเรื่อง Wonder Woman ที่มี Darkseid อยู่ในนั้นนะครับเอาเราสมมุติเล่นๆนะว่าถ้า Justice League ได้ไปต่อเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นตัวของ Darkseid สู้กับซูเปอร์แมนอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมนะครับแล้วจากนั้นเนี่ย Darkseid ยังไงก็ต้องมาสู้เป็น Big Boss อยู่แล้วแล้ว Darkseid แพ้ไปนะครับแต่ Darkseid ไม่ตายครับด้วยความที่ Darkseid ตายไม่ได้นะครับผมเดี๋ยว Darkseid ตายอ่ะมันก็มี Darkseid ใหม่ขึ้นมาเองนะครับเพราะว่า Darkseid อ่ะมันใหญ่กว่า multiverse อ่ะมันอยู่ในทุก multiverse ครับมันยิ่งใหญ่กว่าจักรวาลหนังจักรวาลหนึ่งมากๆอ่ะมันใหญ่สุดๆไปเลยครับเพราะฉะนั้น Darkseid เนี่ยมันตายไม่ได้ มันอาจจะแพ้ได้แต่ตายไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย Darkseid อาจจะแพ้ไปนะครับและ Darkseid ได้จุติใหม่มา กลายเป็นตัวของ Darkseid เด็กที่ต้องกระหายพลังครับแล้วทีนี้นะครับผมก็เอามาทำเป็นเรื่อง Wonder Woman 3 เลยว่า Darkseid เนี่ยนะครับผมจะได้รับความช่วยเหลือจากลูกสาวของ Darkseid ซึ่งเป็นลูกครึ่งอเมซอนที่ชื่อว่าเกล และจากนั้นนะครับผม Darkseid ก็จะเดินทางมาบุกโลกนะครับผมแล้วก็ จะต้องมาไล่ล่าพลังเทพนั่นเองครับ เพราะว่าดาร์กไซด์เนี่ยได้พลังมาจากการดูดกลืนพลังของเทพ และการบุกครั้งนี้ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหยกพลมาบุกทำลายโลกทั้งใบเลย มันจะเป็นการบุกแบบแทรกซึมเข้ามานะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมตัวของดาร์กไซด์ก็จะออกตามล่าเหล่าเทพเจ้าที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับผมหรือรวมไปถึงลูกครึ่งเทพด้วย เหล่าผู้สืบเชื้อสายจากเทพกรีกนะครับผมจะถูกตามล่าหมด จนเหลือแค่ไดอาน่าคนเดียว ซึ่งในการ์ตูนเนี่ยนะครับผมสุดท้ายซุสเองเนี่ยนะครับก็ต้องมาสู้ด้วยตัวเองเลย แล้วก็เป็นฉากที่มันมากๆเลยครับดาร์กไซด์ปะทะกับซุสเนี่ยแล้วผมคิดว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมมันจะเป็นหนังที่มันโคตรโคตรแห่งโคตรแห่งโคตรมัน แต่อย่างไรก็ดีนะครับผมมันไม่ได้มีการยืนยันอะไรมาเลยครับเพราะว่าภาค 2 ก็เพิ่งเข้าโรงไปถูกไหมนะครับว่าจะมีภาค 3 ต่อหรืออะไรไหมคงต้องรอดูกระแสก่อน แต่เรื่องราวที่ผมเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องราวใน comic ที่ผมคิดว่ามันน่าจะเอามา adapt ในการเอามาทำ Wonder Woman 3 ได้ เพราะอย่าง Thor Love and Thunder เองเนี่ยนะครับก็เอาเรื่องราวของ Mighty Thor มาผสมกับเรื่องราวของวายร้ายสุดเท่อย่าง Gorr the God Butcher นะครับเอา 2 คนเอา 2 เรื่องหลักๆ มารวมกันนะครับผมปั้นมาเป็นหนังภาค 4 เพราะฉะนั้นถ้า Wonder Woman มีภาค 3 เนี่ยเป็นไปได้สูงนะครับว่าจะเอา reference มาจากเรื่องราวนี้นะครับแต่อาจจะไม่ได้เอามาเรื่องราวเดียวไงเอาหลาย ๆ อันมารวมกันเหมือนกันนะครับก็รอดูกันว่าในอนาคต ซึ่งน่าจะเป็นอนาคตอันไกลหน่อย จะออกมาเป็นเช่นไรนะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเอาไว้ณตรงนี้ด้วยครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ